สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สาวอุดรถิ่นคนงามยายแจ้ง เขื่อนห้วยหลวงหนองวัวซอเนาะค่ะ ผู้งามหลาย มื้อนี้ยายแจ้งพาเข้าป่าเข้าดงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยายแจ้งพามาเลาะนำป่าเนาะ ว่าสิเข้ามาหาเก็บผักป่าค่ะพี่น้อง บ่ทันได้พ้อหยังดอก ก็เลยมาพ้อของที่ว่าเจ้าของคิดว่าเจ้าของคือสิรู้จักอยู่ ก็เลยนั่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีปัญญาดอก แต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งนำว่ามันคืออีหยัง นี่ค่ะ ก็พ้อแต่ผักสะระแหน่นี่ล่ะค่ะ นี่เห็นบ่ สะระแหน่ป่าเนาะ แต่ว่าก็บ่อึดดอกค่ะ อยู่บ้านยายแจ้งก็บ่อึด มาหาเก็บผักป่าก็เก็บแนวอื่นซะ สะระแหน่อยู่บ้านบ่อึดบ่อยาก บัดนี้สิพามาเบิ่งของแปลกค่ะ ที่ยายแจ้งพาจอด เป็นหยังค่อยจอดปะติ พี่น้องเห็นนำยายแจ้งบ่ สะออนบ่ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ผู้ใดเคยกินแหน่ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง ยาวๆ อยู่ มันแม่นฮวกหยังล่ะค่ะพี่น้อง ฮวกค่ะพี่น้อง ถ้าคนไทยก็เอิ้นลูกอ๊อดเนาะ แต่บ้านยายแจ้งน่ะเอิ้นฮวกค่ะ อีฮวก เพิ่นว่า ป้าเฮาไปสอนอีฮวก ถ้าว่าเนาะค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ หลายๆ พี่น้อง มื้อหน้าสิตั้งหลักว่าเอาวิ่งมาใหม่ มันแม่นฮวกอีหยังค่ะพี่น้อง ผู้ใดรู้จักแนะนำแหน่เด้อ บอกแหน่เด้อค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ลูกอ๊อดเด้เนี่ย พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องจ๋า ของแปลก ของแปลกเด้เนี่ยค่ะพี่น้อง สมัยแต่กี้พ่อแม่พาไปไฮ่ไปนาบ่อึดค่ะพี่น้อง เบิ่ง ถ้าเฮาเบิ่งบ่เป็นก็ถามพ่อถามแม่เฮาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันอยู่นี่นะคะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ พุ้นน่ะ หลายๆ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นะ มาย่าง แบบนี้มันเป็นตาลักสอนบ่ล่ะค่ะพี่น้อง เขาสิบ่จับซะบ่ ฮวกกับ ถ้าว่ากินฮวกก็แม่นฮวกแนวกินบ่ อันสิมาลักตักของเพิ่นก็ได้ ยายแจ้งก็ปานคนขี้ลัก ขี้จก ขี้ลักเนาะค่ะ เห็นแล้วสะออนค่ะพี่น้อง ก็เลยถ่ายให้เบิ่งนำ สะออนนำบ่ค่ะพี่น้อง เพีย ป่าตำแย ตำแยฝรั่งเด้ค่ะนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ ถ้าถืกแล้วนี่มันตอดค่ะพี่น้อง ตอด ทั้งแสบทั้งคัน แต่ว่ากินได้ค่ะ บางคนก็เอาไปลวกยอดอ่อนมันน่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนเก็บก็ทรมานทรมานเลย ถ้าบ่ใส่ถุงตีนถุงมือก็ได้ นี่ค่ะ นี่ตำแยนะคะ ซูนบ่ได้ค่ะ อันนี้ ซูนแล้วคันไป 3-4 มื้อก็ยังบ่ทันได้เซาเทื่อ นี่ค่ะ มาเห็นลูก มาเห็นอันลูก มาเห็นอันฮวกเนาะค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ มาทางนี้ยังเห็นอีกอยู่ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ยาวๆ อยู่ อุ้ย สะออนหลายค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ยายแจ้งสะออนเลยถ่ายให้เบิ่งนำค่ะพี่น้อง อันของเพิ่นค่ะ ตักบ่ได้ดอก แต่ว่าเห็นแล้วสะออน ถ้าแม่นมันกินได้อีหลีก็สิขอเพิ่นอยู่ดอกเนาะค่ะพี่น้อง ขอสอนเพิ่น พ่อแม่เฮาพากินไปไฮ่ไปนาแต่กี้ ไปสอนฮวก ไผว่าติ ไปสอนฮวกมาหมก ไผว่าติพี่น้อง เอ้า สานี่ก็ยังมีอยู่ค่ะพี่น้องพุ้นนะ อุ้ย หลายหลายค่ะพี่น้องพุ้นนะ มันมีทุกสา อยู่นี่มีสามสี่ห้าหน่วยค่ะ สามานาน้องค่ะ ลักมานาเขา มาหาเก็บผักป่าว่าซั่น มาแล้วนั่น เลยมาเห็นฮวกก็สะออนฮวกหลายค่ะพี่น้อง มาเบิ่งหนองนี่นำกัน อุ้ย มีทุกหนองค่ะพี่น้อง พี่หนองนี่ก็มี พุ้นนะ เห็นบ่ค่ะ ยายแจ้งการอันตีกล้องยาวบ่เป็น มีฮอดตำแย บ่กล้าไต่เนาะค่ะ อันสะพานนี่ก็ได้ ย่านมันหัก พุ้นนะ อุ้ย ฮวกเต็มไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง เอ้า ถ้าซั่นก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ แม่นจั่งใดมันอยากกินก็บ่ได้กินดอกมื้อนี้ มาแต่มือ โอ้ แพ้ดอกไม้ <coughs> ถ้าซั่นก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยดอกไม้สวยๆ หอมๆ ด้วยค่ะนี่พี่น้อง ดอกไม้นะ แต่แพ้ค่ะพี่น้อง ย่างใกล้ดอกไม้พากันจามฟุ้งจามไฟ ถ้าซั่นแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ